ขอพรก็ดีขอโชคขอลาภก็ดีตามจุดต่างๆจะเป็นองค์พระราหู
หนูชื่ออะไรสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ หนูชื่อน้องอะไรน้องเฟซบุ๊กครับ
ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่อีกด้านหนึ่ง
แล้ว ยิ้มก่อน สวัสดีครับก่อนยกมือไหว้ผู้ใหญ่ก่อน
หรือว่า จะร่วม
เร็ว
นำธูปจุดธูป
เดี๋ยวยกมือไหว้ผู้ใหญ่ก่อนเร็ว
สามดอกตรงนี้เป็นการบูชาขอพรถ้ำนาคาแห่งนี้ต่ออันศักดิ์สิทธิ์ต่อถัดไป ที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เปลือกหอยสามารถเข้าไปชมฟรี เราเข้าไปด้านในนั้นเปรียบเสมือน อยู่ในสถานที่ มีความร่มเย็นเป็นสุขเข้าไปดู เดินถัดไปก็จะมีบุญ บุญเติมบุญเติมน้ำมันตะเกียงเติมพลังแห่งชีวิตเอง ให้ชีวิตของเราได้สดใส หรือว่าใครจะมาบูชา ใบโพเงินโพทองในเขียนชื่อเขียนนามสกุล บันทึกจารึกลงในใบโพแล้วก็รับผ้าไตร นะ
มันไม่หมดหรอกมันเหลือตั้งเยอะ
รับผ้าไตรชุดใหญ่เลย หนึ่งร้อยบาทนี่รับผ้าไตรเลย
ห้ามห่วงกับแม่ นะ
นะ แล้วก็ร่วมลอย ลอยประทีปนะร่วม
แม่เฟซนะ เนี่ย
ลอยเคราะห์จุดเทียนลอยเคราะห์
ขี่มอไซค์มา
ที่อยู่ด้านในด้านหน้าองค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ด้านหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะ
อืม
เออเป็นการลอยเคราะห์
มันจะไปถ่ายพระพุทธมนตา
ก็จะจุดเทียนลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโลกลอยภัยกัน
ไปยังมดอ่ะหายยัง
แม่หนูที่ที่เต็มหน้า
กินเต็มหน้าเลยเหรอ
เต็มหน้าพอ
เออ
มีความอ้วน
เป็นเด็กดีนะทีเนี้ยกินแล้วทำบุญให้ปู่เยอะนะ อย่าทำอย่าทำ อย่าเป่าเล่นไม่เอา แม่นั่งสมาธิเนี่ย โอมเลยในนี้องค์พ่อพระพิฆเนศทุกคน ปางพรประกาศิต มีแบบให้บูชาตรงนั้นน่ะ โอมสีคเนสายะนมหะท่องในใจโอมสีคเนสายะนมหะ ออเดอร์จง เข้าบันทักลูกค้าทักแชทเยอะๆลูกค้า โอนเงินสั่งซื้อสินค้าเยอะๆ ทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลาปิดการขาย ไม่พอขาย